คลิปนี้ขอเอาใจคนรักน้องหมาพาทุกคนมาดูความ cute ของเด็กๆบ้านคุณป๊าพี่แบรี่น้องวาเลนติน่าและน้องแอนเดียกันครับอ่ะนั่นไงนั่นไงคริสโตเฟอร์มาขอออกคิวอีกแล้วนี่มันเป็นคลิปน้องหมาแมวไม่เกี่ยว <laughs> ซึ่งเดี๋ยวนี้คนก็นิยมหันมาเลี้ยงพี่หมากับน้องแมวกันมากขึ้นด้วยครับส่วนใหญ่ที่เขานิยมเลี้ยงก็จะเป็นน้องปอมกับน้องชิวาว่าเนาะซึ่งเป็นน้องหมาสายพันธุ์เล็กแล้วก็มีนิสัยที่ friendly สามารถเลี้ยงควบคู่กับพี่แมวได้ใครที่เคยเลี้ยงแต่พี่แมวไม่เคยเลี้ยงน้องหมานะอยากให้ทุกคนได้ลองเลยเพราะความรักที่เราได้รับตอบกลับจากเขาเนี่ยจะแตกต่างสิ้นเชิงกับการที่เราเลี้ยงพี่แมวเลยทุกคนแต่การที่เราจะเริ่มหันมาเลี้ยงน้องหมาเนี่ยเราก็ต้องคอยดูนะว่าเราอ่ะมีเวลาที่จะคอยเอาใจใส่เขาได้เพียงพอหรือเปล่าสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาแบบบ้านคุณป้าวันนี้คุณป้ามีขนมน้องหมามาแนะนำใหม่ครับด้วยชูรุซอฟมิลขนมสอดไส้ครีมที่นอกจากจะกลิ่นหอมรสชาติอร่อยแล้วยังอุดมไปด้วยสารอาหารและพรีไบโอติกแลคติกแอซิดแบคทีเรียที่มีถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านตัวคอยทำหน้าที่ดูแลระบบขับถ่ายและก็สร้างจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ของน้องๆเป็นเกราะป้องกันเชื้อโรคต่างๆและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับน้องๆอีกด้วยครับภายในถุงใหญ่เขาก็จะแบ่งย่อยเป็นซองถุงเล็กๆเพื่อพกพากินง่ายนอกสถานที่ได้อีกด้วยมีหลากหลายรสชาติให้น้องๆได้เลือกทั้งรสไก่และผักรสไก่และเนื้อรสไก่และกระดูกอ่อนรสไก่และชีสบ้านไหนที่เลี้ยงน้องหมาแบบบ้านคุณป้าแล้วก็ตามหาขนมที่เอาไว้กินนอกสถานที่นอกบ้านก็ได้เพราะว่าพกพาง่ายลองเปลี่ยนมาให้เด็กๆได้ลองหม่ำชูรุซอฟมิลขนมเม็ดนุ่มสอดไส้ครีมเลียจาก InabaCiao หาซื้อได้ที่ร้านอาหารสัตว์ใกล้บ้านหรือสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ InabaCiao เจ้าแห่งขนมน้องหมาน้องแมวนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น